อ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดตัวสบู่ดีดีสกินที่มีส่วนผสมจาก
Energy มาอีก Energy
อะไรบ้าง
เอาใหม่ เอาใหม่ Energy มาอีก
ไม่ขอดูส่วนผสม
เปลือกมังคุด
ที่มาจาก
น้ำผึ้งน้ำมัน
เออรู้แล้ว
อ้าวแล้วถามทำไม
<laughs> แกล้งถามไป
อ้าวเอาใหม่ เอาใหม่ห้าสี่สามสอง action
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดตัวสบู่ดีดี
ในระหว่างนี้กดไปด้วยเอาพูดใหม่
ระหว่างนี้ก็
เดี๋ยวกดไปด้วยอย่าหยุด กดไปในระหว่างที่น้องนุ่นกำลังจะขายไปพูด ตอนนี้หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้
ขาดอีกประมาณหกร้อยไป พูดไป
สบู่ดีดีสกินของเรานะคะแบบ
แจ๋วถือว่าดี
เออเอาเลยอ่ะคุยเองดีกว่า คุย อ่ะพูดเอง พูดเองดีกว่า
เอางี้รอเล่นรอเล่นไป
พูดเอง
พูด
สวัสดีค่ะเออ
Energy หนักๆอันนี้ไม่แกล้งบีบบีบ
โอเค โอเค
Energy หนักๆคนจะได้ซื้อ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ สบู่ดีดีสกินของเราเป็นสบู่กลีเซอรีนนะคะส่วนผสมมากมาย คือเป็นส่วนผสมสามสามขวบขึ้นไปใช้ได้แล้วทุกคนจะบอกไว้เลย อะไรอะไรคืออะไรคือสามขวบใช้ได้เพราะใช่มันเป็นสูตรที่อ่อนโยนมากคุณมันเป็นสูตรที่มันอ่อนโยนมากแล้วพูดจริง นี่คือมาจากน้ำมันมะพร้าว
และ
และ น้ำผึ้ง
และ
เปลือกมังคุด
ดีครับ
มันเป็นสมุนไพรนะคุณ มันเป็นสมุนไพร
ใช้ได้ที่ไหนครับ
ใช้ได้ทั้งตัวและหน้า บอกเลยว่ามีถุงตีฟองไปให้ด้วยทุกคนเอาไปใช้กัน
อู้แถมด้วย
ใช่
วันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
วันนี้ราคาก้อนละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ก้อนแปดสิบกรัมทุกคนใช้ได้นานมากๆ
โอ้โห
นี่คือ นี่คือเอาไปใช้ในห้องน้ำนะทุกคนใช้ได้นานมาก สบู่เป็นสีม่วงทุกคนแล้วร้อนหูมาก
สามก้อนเท่าไหร่
สามก้อนราคาสามร้อยหกสิบบาท
ใช่เหรอ
สามก้อน
สามร้อยสี่สิบ
อะไรมันก็ร้อยยี่สิบ
เอ้าโปรไง
จริงเหรอ
ยิ่งซื้อเยอะยิ่งลดเยอะไงจริง
จริงปะ อะไรอจริงเหรอ ไม่รู้อ่ะ
หนึ่งพันสามร้อยบ้าน
หนึ่งพันสามร้อยบ้านทุกคนตอนนี้มันแค่ระยะทางเนี่ยมันไม่ได้เท่าไหร่หรอก จะบอกไว้ให้ทุกคนร่วมมือร่วมใจอะร่วมมือร่วมใจทำไมจะไม่ได้วะอะไรทำจริงทำจริงทำจริงตอบจริงพูดจริง เนี่ยเราล้างหน้าให้ดู ถูกต้องไหมเราล้างหน้าให้ดูหมายถึงว่าอะไรมันอ่อนโยนอ่อนโยนคืออะไรอ่อนโยนคือใช้บนหน้าได้ ใช้บนหน้าได้คืออะไรสามขวบใช้ได้แค่นั้น สมุนไพรสมุนไพรคืออะไรสมุนไพรเท่ากับอิสระอิสระเท่ากับอะไรเท่ากับใช้กระด้ากับตัวได้แค่นั้น ราคาเครื่องไม้คันไม้ยิบยิบไม่มี ไม่มี ไม่มี ขอเสียงทีมงานเลยค่ะเสียง ขอเสียงงานพอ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 ทุกคนพอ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 เสียงนานไม่ต้อง กดเลยกดเลยตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทร้อยใส่อะไรโปรอะไร
โปรอะไรครับวันนี้
โปรอะไรกระซิบ
วันนี้โปรอะไรครับ
โปรอะไร โป
วันนี้โปรอะไรครับ
โปหนึ่งแล้วนี่ไปขึ้นนี่ เออโปโปโปปะหมา
ไม่ใช่
โปพามาไปลาลี สองพันบ้านไปไลฟ์ที่ลาดลีโอ้โหอยุธยาลาดลี
ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้เหรอตอนนี้เหรอตอนนี้ขายอีกประมาณหกร้อยบ้าน หกร้อยบ้าน รีบกด
ถ้าทำได้
ถ้าทำได้ฉันไปลาดลีบ้านโป้ง
ไปทำอะไร
ไปไลฟ์สด
สิบก้อนราคาเท่าไหร่
บ้าน สิบก้อนราคา
อะไร สิบก้อนราคาเท่าไหร่
สิบก้อนราคา ก็เท่าไหร่ เก้าร้อยห้าสิบห้าหรอ
ไม่ใช่
ราคา
หนึ่งพันบาท
ไม่เท่ากัน
ในตะกร้าน่ะแต่มีโค้ดไง
อืม